ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับงานมอบรางวัล Social Star Award สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่หนึ่งนะคะที่จัดโดยชมรมสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่า Social Group เพื่อต้องการยกย่องเชิดชูเกียรตินะคะให้กับบุคคลที่ใช้โซเชียลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ในหลากหลายสาขารางวัลนะคะโดยได้มีการจัดงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานำโดยคุณวิเวียนนะคะประธานดำเนินงานการจัดงานมอบรางวัลให้เกียรติเข้าร่วมงานณหอประชุมใหญ่อาคาร เก้า ตึก เอ็น ที แจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ
คือแบบเห็นยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลนะคะ มันก็เลยเห็นความสำคัญของโซเชียล คือทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยโซเชียลใช่ไหมคะ ค่ะมันก็เลยคิดว่า ในยุคนี้คนโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถแบบ เข้าห้องน้ำก็ยังถือโทรศัพท์อ่านข่าวดูหนังฟังเพลงอะไรทุกอย่างใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว มันก็เลยอยากจัดงานเนี้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ใช้โซเชียลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
ใช่
ส่วนการตัดสินเป็นยังไงต้องให้แม่แมวพูดนะคะ
แม่คะ
ก็การตัดสินเราก็จะดูที่มีคุณภาพประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ เรามีคณะกรรมการค่ะก็มาโหวตกันค่ะ ว่าสมควรที่จะให้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเขาจะได้ทำงานต่อไป
หลงลีกับน้องนิกตอนนี้ก็กำลังดังอยู่ที่จีนและไต้หวันนะคะส่วนวง New Country ใครๆก็
รู้จัก
รู้จักโดนัทยังมีรู
โดนัทยังมีรูอ่ะ
ส่วนวิสดอม
รู้สึกนิดนึงพี่แหม่มขอให้
ค่ะ
กล่าวความรู้สึกในการรับ
กล่าวเลยค่ะ
ค่ะก็โดนวิดอมนะคะก็รู้สึก โซเชียลมีเดียสมัยนี้ค่ะก็ไวมากๆเลยค่ะใช่แล้วก็แพร่กระจายได้เยอะมากๆค่ะใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับในทุกๆด้านเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเราเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้สื่อโซเชียลแบบสำคัญกับพวกเรามากๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่แหม่มด้วยนะครับขอบคุณรางวัลดีๆที่ สื่อมวลชนมอบให้เราครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณคณะกรรมการครับขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่สนับสนุนพวกเราครับรู้สึกวันนี้ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากสำหรับรางวัลครั้งนี้ครับขอบคุณ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้ความสำคัญกับหลงแล้วก็แฟรงค์และเห็นคุณค่าในตัวหลงของแฟรงค์ด้วยครับก็ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของในงานนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยครับที่ มอบรางวัลนี้ให้แก่พวกเรานะครับผม
ก็เราก็จะแตกแตกยอดออกไปอีก เอ่อให้มันหลาย ๆ สาขานะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราอาจจะน้อยหน่อย
ค่ะ เป็นปีแรกค่ะ
น้อยหน่อยแต่มีคุณภาพ
มีคุณภาพ
แล้วก็ปีหน้าเราก็จะเพิ่มสาขารางวัลอีกค่ะ
นะคะ
รางวัลโหวตตอนนี้ก็จะมีน้องพีคกองทัพพีคนะคะได้ ทีวีดาราทีวีภาพยนตร์ก็จะเป็นน้องเชอเชอปรางได้นะคะ ส่วนสาขาเอ่ออินฟลูเอนเซอร์คือผู้มีอิทธิพลทางโซเชียลก็น้องน้อง น้องอิงฟ้านะคะได้ค่ะ
อิงฟ้า
แล้วก็นักร้องลูกทุ่งก็คุณเบิ้ลปทุมราชได้ค่ะ
ค่ะ
ยังไงฝากติดตามเพจของเอ่อ Social Star Award นะคะ ตอนนี้มีไลฟ์สดอยู่นะคะ ฝากทุกคนช่วยดูด้วยนะคะ